ตามสบายทุกท่านนะครับ นั่งครับ ครับที่ผมเรียกพวกคุณมาประชุมวันนี้ก็เพราะว่าบริษัทของเราเริ่มเข้าขั้นวิกฤตแล้วนะครับราคาน้ำมันดิบก็เพิ่มมากขึ้น อีกอย่างหุ้นของเราก็ลดลงมากเลยเหตุผลก็เพราะว่าผลงานที่ออกไปครับไม่ถูกใจลูกค้าเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าเราจะแก้ปัญหายังไงดี
ใช่ค่ะตอนนี้หุ้นของเรา ได้ตกต่ำลงถึงขั้นวิกฤตแล้วนะคะ ทำให้รายได้ของบริษัทเนี่ยตกต่ำลงฐานะทางบริษัทของเราก็เลย ติดลบอะค่ะ
แล้วเราจะทำยังไงกันดีอะครับ
คือเราต้องทำยอดขายของบริษัทให้เพิ่มขึ้นนะครับ โดยการทำให้บริษัทเนี่ยปรับปรุงภาพลักษณ์ขึ้นมาใหม่ เพื่อนำผลงานไปเสนอต่อลูกค้าครับ
ให้ภาพลักษณ์ของบริษัทเราดูดีขึ้น เพราะตอนนี้เราไม่มีลูกค้าเลย
ตอนนี้มีลูกค้ารายหนึ่งซึ่งเป็นลูกค้ารายใหญ่เพิ่งติดต่อกลับเข้ามา ถ้าเราทำให้ลูกค้ารายนี้พอใจได้ บริษัทของเราก็จะดีขึ้นครับ
ผมคิดว่าถ้าหากพวกคุณช่วยกันทำผลงานให้ถูกใจลูกค้าดีมากขึ้นกว่านี้ ผมว่าบริษัทเราคงจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ แต่ถ้าเกิดว่าผลงานครั้งต่อไปไม่ถูกใจลูกค้าอีกผมว่าบริษัทของเราคงจะล้มละลายแน่นอน อีกอย่างตอนนี้บริษัทเราก็ติดหนี้กันหลายล้านมาก ทั้งค่าน้ำค่าไฟค่าแอร์เราก็ยังไม่ได้จ่ายเลย อีกอย่างช่างแอร์ในตำนานก็ทวงตังค์เรามาบ่อยมากเลย นะครับก็ให้พวกคุณไปคิดกันดูนะครับว่าเราจะทำยังไงกันต่อดี งั้นผมก็ขอจบการประชุมไว้เพียงเท่านี้นะครับ
ทุกคนครับ พรุ่งนี้ผมจะนัดพนักงานบริษัทเราประชุม
ตอนนี้บริษัทของเรากำลังแย่นะครับ ผมอยากให้ทุกคนช่วยกันทำงานนะครับ อนาคตของบริษัทของเราขึ้นอยู่กับพวกคุณนะครับ
ใช่ ตอนนี้บริษัทของเรากำลังแย่ แต่ตอนนี้มีลูกค้ารายใหม่ติดต่อเราเข้ามา เราต้องทำให้ลูกค้ารายนี้ประทับใจเราให้ได้ เราถึงจะผ่านวิกฤตไปได้ แต่ถ้าเราพลาด เราจำเป็นต้องปิดตัวบริษัทลง
ทุกคนอย่าเพิ่งเครียด ผมเชื่อว่าพวกคุณทำได้ หากพวกเราร่วมแรงร่วมใจกันทำงาน อุปสรรคหนักหนาแค่ไหนก็ไม่ยิ่งใหญ่หากใจเรารวมกัน ขอให้ทุกคนตั้งใจทำงานในส่วนของตัวเองให้ดีที่สุด เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน